สวัสดีค่ะนะคะ ก็มาดู ไฟล์ถัดมาเนาะที่นะคะจากคลิปที่แล้วนะก็เป็นไฟล์แผนการใช้จ่ายเงินนะคะ แล้วครูปูก็จะให้การบ้านพวกเราว่าให้ไปตั้ง ความสำคัญในใจว่า ไฟล์ไหนที่เป็นยืนหนึ่งของอบทนะคะนะที่ต้องคู่กันคือไฟล์สองไฟล์นี้มันต้องคู่กันแน่นอนค่ะนะเดี๋ยวเรามาฟังกันดูก่อนนะคะว่าอันไหนต้องดูพิจารณาเป็นลำดับแรก นะคะอันไหนที่ต้องจัดเป็นลำดับที่2ระหว่าง2ฝ่ายนี้นะคะซึ่ง2ฝ่ายนี้ก็เหมือนกันนะคะก็ ไฟล์นะคะของเดิมก็เป็นไฟล์สรุปรายงานรับจ่ายจริงนะคะแต่ตอนนี้ครูปูก็จะแยกเป็นแต่ละชีตนะคะให้พวกเราสามารถเปรียบเทียบเนาะก็เป็นสรุปเสนอผู้บริหารนะคะว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยมีเงินในกระเป๋าของเราเท่าไหร่นะคะที่สามารถใช้จ่ายได้นะคะหลังจากที่เราพิสูจน์ในวันนี้ในครั้งนี้นะคะและกองคลังก็ท่านก็พิจารณาว่า ตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาอีก3เดือนท่านจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่นะคะนะ ในการที่ท่านจะนำเงินไปจัดทำโครงการนะคะท่านมาดูเงินของท่านก่อน ไฟล์ตัวนี้สำคัญมากที่สุดนะเพราะแต่ละปีพวกเราจะปิดบัญชีไม่ได้อย่างน้อยประมาณ 3-4 ที่ระบบไม่ให้ปิดเพราะอะไรเพราะเราจ่ายล้ำเงินไม่ได้ดูเงินนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟล์ตัวนี้ติดลบเมื่อนั้นคุณจบค่ะนะคะนะท่านปิดบัญชีไม่ได้และท่านก็ต้องไปยกเลิกรายการก่อนหนี้ต่างๆออกทั้งหมดนะคะเพราะว่าท่านไม่มีเงินในการจ่ายนะคะครูปูพูดมาถึงตรงนี้เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าไฟล์ไหนที่ยืนหนึ่งในการที่ต้องดูนะคะก็ที่ครูปูพูดบ่อยๆว่าดูเงินดูเงินก่อนก็คือไฟล์ตอนแรกที่แจกไปก็จะมีแค่ชีทนี้เนาะ ทีนี้เพื่อความที่ให้ผู้บริหารดูเห็นชัดนะคะนะสภาเห็นชัด ประชาชนเห็นภาพชัดนะคะว่าอบต.มีเงินหรือไม่มีเงินใช้จ่ายอะไรไปบ้างใช้จ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์ตั้งรับไว้เท่านี้นะคะแล้วได้รับจริงมาเท่านี้มันผลต่างมันเป็นเท่าไหร่นะก็ไม่ต้องหลอกตัวเองกันอีกต่อไปนะคะนะเราก็มาดูก็ไม่ต้องเถียงกันพวกมันว่า จะจ่ายจะเอาเงินไปทำโครงการเนี่ยมีเงินอยู่บัญชีมีอยู่100 ล้าน100 ล้านยังจ่ายไม่ได้ค่ะนะคะต้องมาพิสูจน์ก่อนนะคะ นะนะคะก็จะ ต่อไปครูปุ๊กก็เลย คิดว่าก็เพราะนั้นเพื่อ นะคะเพื่อความที่ให้พวกเราอำนวยความสะดวกพวกเราในการให้ดูง่าย ควบคุมง่ายนะคะนะก็มาทำกราฟแสดงนะคะก็คือดูเลยเปรียบเทียบเลยรับจริงเท่าไหร่นะคะที่ตั้งรับไว้เท่าไหร่คุณจ่ายไปเท่าไหร่มาเปรียบเทียบดูซิถ้าเกิดว่าตอนนี้ไฟล์ชีตนี้นะก็คือชีตที่สำคัญต่อชีวิตของท่าน คือท่านอย่าให้จ่ายจริงมากกว่าที่รับจริงระหว่างปีไม่เป็นไรที่มันติดลบระหว่างงวดนะคะซึ่งที่ผ่านมาหลัง3เดือนไตรมาสแรกพวกเรามีการขอยกเว้นไป แต่ผู้ว่าไม่ให้นะคะมีบางอปท.แนบแผนการใช้จ่ายเงินเป็นอปท.ขนาดใหญ่เนาะระดับจังหวัด แนบไปนะคะ ทีนี้ผู้ว่าไม่อนุมัติเพราะอะไร ถึงแม้เราจะจัดทำแผนการใช้จ่ายเงินว่าเราต้องดำเนินการนี้นี่คุณวางมาแล้วคุณแผนปฏิบัติการนู่นนั่นคุณทำมาแล้ว แต่คุณไม่มีเงินนะคะ คุณต้องมาดูเงินของคุณก่อนนะคะ แผนปรับได้ค่ะ ไม่ต้องมาอ้างนะ เพราะนั้นคลิปนี้ผู้ว่าไม่ได้ยกเว้นให้นะคะเราก็ต้องมาควบคุมเอาเองนะคะทีนี้ก็มาดูประมาณรับจริงเท่าไหร่เทียบดูเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ และในการตั้งรับปี68จะได้ตั้งถูกไม่ต้องตั้งหลอกนะคะของคุณปูก็ตั้งหลอกปวดหัวนะคะดูทุกวันนะคะประมาณรายจ่ายนะคะกับรายจ่ายจริงก็จะดูเห็นภาพและทีนี้นะคะว่าเราตั้งไว้เท่านี้แต่ตอนนี้เราจ่ายไปเท่าไหร่นะคะนะก็จะให้เห็นภาพชัดๆจะๆกันไปเลยนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะนำเสนอผู้บริหารประชาชนก็เห็นภาพมองภาพออกนะคะแล้วก็ไปดูในการทำผลงานประเมินเราก็วิเคราะห์ได้หมดเลยนะคะว่ารับจริงจ่ายจริงตัวเนี้ยก็คือได้เท่าไหร่ที่จะใช้จ่ายได้อะไรอย่างนี้ และตั้งรับนะไว้เท่าไหร่รับจริงเท่าไหร่เราก็สามารถประกาศเปิดเผยให้ประชาชนทราบนะคะอันนี้เนาะและจ่ายจริงนะคะก็คือเพื่อความโปร่งใสนะคะนะคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดพวกเรานะคะทีนี้ก็เล่ามาแล้วที่มานะคะเพราะนั้นครูก็เฉลยไปหน่อยๆแล้วนะคะว่าไฟล์ไหนเป็นไฟล์ยืนหนึ่งนะคะกลับเข้ามาหน้าหลักนะคะค่ะก็จะทำเพิ่มเติมไว้ง่ายไว้ให้พวกเรานะคะก่อนหน้านี้ก็จะที่แจกไปก็จะมีจบอยู่แค่สรุปว่าไปดูเงินในกระเป๋าแต่บางทีมองไม่เป็นไงมองไม่ออกก็ไปดูเปรียบเทียบให้ด้วยเลยนะคะนะก็เหมือนเดิมไฟล์ตัวนี้นะคะก็พวกเราสามารถที่จะปรับใช้ในการทำผลงานของพวกเราได้ทุกระดับเลยนะคะแล้วก็ไปชี้แจงเดี๋ยวครูจะสอนว่าไปดูยังไงนะคะก็เหมือนเดิมมาเราก็มาดูที่ชีตแรกชีตรายชื่อนะคะแล้วก็คลิกตัวกรองนะคะซึ่งไฟล์ก่อนหน้านี้น่าจะล็อกเดี๋ยวครูค่อยปลดแล้วก็พวกเราก็วันที่14ก็มาโหลดใหม่เนาะนะคะรู้สึกว่าจะวุ่นวายกันซะเหลือเกินนะคะ ก็เป็นสมมติว่าเป็นอะไรกำแพง ค่ะนะก็ขึ้นคำว่ากำสั้นๆแล้วก็ติ๊กกำแพงคลิกตกลงเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเจอแค่กำแพงอบตของพวกเราก็คลิก Copy ที่ B คอลัมน์ B คลิกคัดลอกไปค่ะ ต่อมาก็มาที่ชีตข้อมูลพื้นฐานค่ะ เลื่อนมา ก็มาวางที่ A4 วางแบบ 1 2 3 ก็จะเป็นชื่ออบตกำแพง รายละเอียดผู้ลงนามในรายงานนะคะ ก็คือในบันทึกนั่นเอง เห็นไหมคะ มีบันทึกขออนุมัตินะคะ อันเนี้ยเราต้องจัดทำ ควบคู่ตามระเบียบข้อ 108 นะคะ 108 ควบคู่กับงบการเงินนะคะ อันนี้เนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำ ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้ไฟล์ตัวนี้เราก็ไปปริ้นในระบบจบ นะคะ แต่เราจะไม่ได้การวิเคราะห์นะคะ การเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ครูปูเว้นวรรคไว้ประจำเดือน หรือว่าบางทีเราอาจจะเป็นประจำไตรมาส คือผู้บริหารต้องการจะใช้จ่ายเงินไง ทีนี้เราบอกว่าไม่มีเงินเราบอกไม่ได้ เราก็ต้องทำบันทึกแบบนี้เสนอให้ท่านเห็นนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะท่านมีเงินอยู่แค่นี้ แล้วก็เปรียบเทียบดูแล้ว นะคะ ที่เหลือเท่านี้เอง และหนูคิดว่าหนูจะ จ่ายได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้เห็นควรเราก็ไป apply เป็นของพวกเราเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่นะที่ใหญ่ๆที่จะเก็บรายได้เองชีวิตท่านมีปัญหา ที่อบตเล็กๆแบบครูตอนนี้ชีวิตมีปัญหานะคะ เพราะว่า อยากเป็นพ่อเลี้ยงรังนกตอนนี้เริ่มจะเป็นยาจกนะคะนะ เพราะว่าไม่ได้นะคะ เพราะมีปัญหาอยู่นะคะ ขออนุมัติยกเว้นที่เคยแจกไปนะคะ แต่คิดว่า หลายๆที่ผู้ว่าไม่ให้นะคะ ผู้ว่าก็จะย้อนกลับไปว่า ไปควบคุมเงินเอาเองประมาณนี้นะ ที่คุยกันนะคะ ก็ที่สอบถามกันมาก็คิดว่าไม่ให้นะคะ นะคะเราก็ได้เสร็จแล้วเราก็มากรอกชื่อนะคะ หน่วยงานกลางนะคะ ผู้ลงนามในรายงานนะคะ นะ อันนี้ผอ.คลัง ปลัด นายก แล้วก็ผู้จัดทำไว้ล่างสุดนะ ไว้ล่างสุด นะคะ ขนาดเปิดคนละเครื่องนะคะยังเพี้ยนเลยทีนี้เราก็เจอแล้วในภาพทีนี้เราก็ดูชีตรับจ่าย ELAS งบประมาณก็ไปดึงจากชีตเมื่อตะกี้นั่นแหละค่ะ แต่เมื่อตะกี้เราไปเปรียบเทียบกับแผน แต่ชีตเนี้ยเราไม่เปรียบเทียบเราดูว่า เราตั้งรับไว้เท่าไหร่ เราได้มาเท่าไหร่ เราจ่ายไปเท่าไหร่นะ แล้วก็จ่ายมากกว่ารับหรือเปล่านะ เรามาวิเคราะห์กันนะคะพวกเราก็เข้าระบบ ELAS นะคะ มาที่ระบบงบประมาณค่ะว่าเราต้องการดูเงินในกระเป๋า เพราะนั้น ก่อนที่ เดือนกันยาก่อนที่จะท่านการเงินกรณีก่อหนี้ไม่ก่อหนี้ท่านต้องคลิกเมนูใช้ไฟล์ตัวนี้ก่อนนะใช้ไฟล์ที่ครูให้ผู้ให้ไปก่อนเพราะว่ามันสรุปแล้วรวมเงินที่เราผูกพันเอาไว้เช่นเราไปทำสัญญายืมเอาไว้เราไปจัดซื้อจัดจ้างไว้มันดึงมาให้เราทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเฉพาะไฟล์นะคะที่รายงานรายรับรายจ่ายเปรียบเทียบมาตัวเนี้ยนะอ่ะเราดู สมมติว่าเราดูเปรียบปัจจุบันเลยตุลาจนถึงมิยอเราดูได้ทุกวันค่ะอันเนี้ยก็ดูที่ระบบประมวลไหนเราก็เสนอได้ทุกวันเราก็คลิกค้นหาค่ะ ก็จะเจอนะคะระบบก็จะพันยอดมาตั้งแต่ตุลาจนถึงมิถุนาจนถึงมิถุนาค่ะ ซึ่ง ตรงเมนูตรงนี้ก็พิสูจน์เฉพาะที่เรารับแล้วก็จ่ายเป็นเงินเงินยังไม่รวมการก่อหนี้การยืมเงินยังไม่รวมนะรวมที่จ่ายเช็คออกไปแล้วก็รับมานะคะ เราก็ export Excel ออกไปค่ะ นะคะเหมือนเดิมนะคะเมื่อทุกคนได้คลิกเปิดการใช้งานแก้ไข คลิก Copy นะคะ ไฟล์นี้ต้องจัดทำทุกเดือนค่ะก็มาที่ชีตรับจ่าย ELAS งบประมาณค่ะ ก็มันมีเงินหนุนเฉพาะกิจด้วยเราก็ต้องรายงานด้วยนะคะนะ แล้วก็ Copy เหมือนเดิมนะคะชีตหนุนเฉพาะกิจ มาวางที่ชีตรับจ่าย ELAS เฉพาะกิจนะเราก็ต้องเสนอด้วยว่าตอนนี้เรามีการ รับเงินที่เป็นรางวัลมาเท่าไหร่ทั่วไปรับประสงค์เท่าไหร่เฉพาะกิจเท่าไหร่เงินอื่นเท่าไหร่นะคะแล้วก็ดูซิว่ามันจ่ายเท่าไหร่นะคะแล้วก็เสนอผู้อ่านไปพร้อมกันไม่ใช่แค่เงินงบประมาณนะคะ ต่อไปก็ชีตที่3งบประมาณคงเหลืออีกแล้วชีตตัวนี้ค่ะก็เหมือนเมื่อกี้เลยก็รวมตั้งแต่โอนเพิ่มโอนลดรับจ่ายนะคะผูกพันคงเหลือนะคะซึ่งที่เราจะดูรายการต่างๆในการตรวจสอบเนี่ยค่ะก็ท่านก็ไปตรวจสอบดูนะคะผอ.กองคลังค่ะ นะคะเราก็มาดูที่ ชีตที่เมนูรายงานน้ำมันคงเหลืองบทั่วไปนะคะเหมือนเดิมเราก็จะเลือกเดือนปัจจุบันนะคะณปัจจุบันเราเช็คกันได้วันต่อวันนะเช็คชีวิตของท่านนะคะ คลิกค้นหานะคะในการที่เรามาตรวจสอบว่าโครงการนี้เรา มีโครงการอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ทำแล้ว เราก่อหนี้ไปแล้วยังมีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะก็ ตัวนี้ค่ะชีตงบประมาณคงเหลือทั่วไปนะคะพวกเราสามารถตรวจสอบได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องไปเรียกทะเบียนรายจ่าย นะคะนะแต่แค่มันไม่ได้บอกทะเบียนรายจ่ายคือมันจะบอกปลีกย่อยว่า วางฎีกาเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ถ้าเราต้องการดูแค่เงิน ว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ทำหรือไม่ทำให้พวกเรามาเรียกที่เมนูรายงานมันคงเหลืองบทั่วไปนะคะ นะคะเมื่อพวกเราได้ปุ๊บเราก็เปิดการใช้งานแก้ไข จิ้มสามเหลี่ยมค่ะ คลิกคัดลอก ก็ไปวางที่ชีต งบประมาณคงเหลือ ELAS วางค่ะ ซึ่งในไฟล์เนี้ยขั้นตอนมันจบแล้วนะคะมันจบแล้วแต่ครูปูขออธิบาย ก่อนในการองค์ประกอบในการที่เราจะเอาข้อมูลไปเสนอผู้บริหารเสนอสภาเปิดเผยให้ประชาชนทราบนะคะหรือว่าไปทำผลงานพวกเราก็แล้วแต่นะคะเราพิมพ์เข้าไปนะคะ ก็มันก็จะสรุปมาให้พวกเราทั้งหมดเช่นในการที่เจ้าหน้าที่การเงินตรวจสอบภายในจะดูนะคะท่านก็มาดูว่าที่เขาจะทำฎีกามาเนี่ยดูก่อนว่ามีเงินไหม นะคะก็เราเช็คดูก่อนพอเขาวางฎีกามาปุ๊บก็ดูก่อนนะคะ ส่วนมากเงินเดือนอยู่ๆก็ตังหมดเพราะเราไม่ได้มาดูนะคะเราก็มาดูชี้ เส้นเราจะเบิกพรุ่งนี้เนาะเราก็ดูวันนี้ว่ามีเงินอยู่เท่านี้นะที่เขาทำมาประเภทเนี้ยนะคะรายจ่ายประเภทเนี้ยหมวดเนี้ยนะคะ ดูนะคะว่ามีเงินไหมเงินเดือนท่านก็ดูเงินเดือนนะคะ ดูไปว่ามีอะไรบ้างนะคะก็มันจะรวมรายการที่สรุปโอนเพิ่มโอนลดผูกพันและก็เบิกจ่ายแล้วนะคะก็คือเราสามารถเรียกเมนูนี้ก็คือจบในส่วนของงบประมาณนะคะข้อบัญญัตินะคะในการเบิกจ่ายในการตรวจสอบนะคะก็สรุปมาให้เราค่ะ ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราก็ไล่ดูว่ามีโครงการอะไรบ้างอะ ที่นี่เยอะแยะหมดเลยที่ไม่ได้ทำเนี่ยที่มีเงินเนี่ยมีเงินไหมอะมีเหลืออยู่700แสดงว่า จะใช้ต่อไหมนะคะหรือว่าต้องโอนเพิ่มไม่พออะไรแบบนี้ค่ะเราก็ดูนะคะทีนี้ถ้าเราจะดูต้องการดูปลีกย่อยนะเราก็ไม่ต้องไปใช้ไฟล์พิเศษใดๆนะคะนะเช่นเราบอกว่าหนูจะดูแค่หมวดเงินเดือนที่ครูสอนไปนะคะ เราก็เลือกรายจ่ายเงินเดือนกดค้นหานะ มันก็จะดึงมาให้เราทุกแผ่นงานนะคะที่มีอยู่ในข้อบัญญัติของพวกเรานะคะว่าปัจจุบันเนี่ยสรุปแล้วว่าตอนนี้ เงินเดือนฝ่ายการเมืองปัจจุบันนะคะงบประมาณอนุมัตินะคะเท่าไหร่นะก็คือข้อบัญญัติตั้งไว้อะเท่าไหร่นะคะ นะ นะคะโอนเพิ่มโอนลบผูกพันไหมผูกพันถ้าเกิดเราวางฎีกาอยู่มันก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เบิกจ่ายตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้ดูซิว่าอีก3เดือนพอไหม ต่อไปเราจะดูเงินเดือนเงินเดือนฝ่ายประจำเราจะดูทั้งหมดเลยในเทศบัญญัติข้อบัญญัติแล้วก็กดค้นหาเหมือนกัน ก็มาดูก็จะแยกนะคะ ดูซิ ว่าเพียงพอไหมดูพวกนี้ค่ะดูด้านล่างนะคะดูด้านหลังไม่ด้านล่างดูที่มันคงเหลือที่จะเบิกในคราวถัดไปในเดือนถัดไปนะคะประมาณนี้เนาะเราก็ไปดู เราจะดูประเภทอะไรนะคะเราก็ไปเลื่อนตามประเภทที่เราต้องการจะดูนะคะนะคะประมาณนี้แต่ถ้าเราต้องการแคบ เช่น จะดูค่าใช้สอย จะดูรายจ่ายเฉพาะเกี่ยวเนื่องแล้วก็ เราจะดูทุกงานแล้วก็กดค้นหา ค่ะ แบบนี้นะคะมันก็จะออกมาให้เราทุกงานในหมวดค่าใช้สอยแต่เราบอกว่ามันจะดูแค่เฉพาะ เอาใหม่ก่อนนะคะเราจะดู ทุกแผนงาน ถ้าเราจะดูเป็นแผนงาน มันก็ต้องให้วิ่งมาดูงานนะคะวิ่งมาดูงานไม่เอาดูงบกลาง เอาบริหารนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านเลือก ดูแผนงานดูแผนงานค่ะอันนี้ ค่ะ ท่านก็ต้องเลือกงานนะคะควบคู่กันไปนะ งานดูรายงานคลังดู รายจ่ายประเภทอะไรล่ะ เงินเดือน ดูเฉพาะงานคลังประเภทอะไร มันต้องบล็อกแบบนี้ไงนะคะถ้าเรามาเลือกแผนงานนะคะและเลือกงานนะคะมันก็จะให้เราคลิกไปทุก ช่องคอลัมน์ที่มีนะคะเลือกไป ดูอะไร ค่ะแบบนี้เนาะนะคะเพราะนั้นแล้วแต่ว่าพวกเราจะไปดูแบบไหนนะคะแล้วก็ปริ้นไปเสนอผู้บริหารประกอบกับไฟล์ที่เราครูปูทำขึ้นมานะคะนะก็ไปวิเคราะห์แล้วก็ไปดูว่าเราต้องการที่จะให้เขาเห็นแสดงให้เห็นถึงความละเอียดส่วนไหนนะคะนะ ทีนี้ขั้นตอนนี้ แล้วก็โวกกลับมานะคะแล้วก็วางแค่ อะไร นะคะก็เป็นชีตแรก ชีตที่2นะคะแล้วก็ชีตที่3เนาะในการวางเราก็ไปที่สรุปรับจ่ายนะคะซึ่งไฟล์เดิมก็จะมีอยู่แค่ชีตนี้ค่ะ คือสรุปว่าตอนนี้ รายได้ประมาณการเท่านี้เกิดขึ้นจริงเท่านี้ นะ คะแล้วก็รายจ่ายนะคะประมาณการเท่านี้รับอยู่เท่านี้ตอนนี้ตัวอย่างของปูนะคะวันที่11มิถุนายนนะคะก็มีเงินที่จะจ่ายได้ 1,773,000 นะคะซึ่งรวมการก่อหนี้การที่ไปตั้งหนี้เอาไว้แล้วนะคะ ถ้าฎีกาคือที่เราไปตั้งหนี้เอาไว้แล้วนะคะ นะคะมันก็รวมผูกพันให้เราแล้วเนาะนะคะนะคะก็ใช้ได้เท่านี้เราก็คิดซิ1.7 ล้านนะคะเราก็ไปดูว่าให้หลังจากวันที่ 12 มิถุนายนเป็นต้นไป เดือนนี้มิถุนาเราจะมีรายได้อีกประมาณเท่าไหร่ค่ะท่านก็ไปวิเคราะห์ให้ผู้บริหารทราบว่า หนูมีเงินแล้วค่ะหนูก็ไปจ่ายได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกราฟนะคะกราฟก็จะขึ้นแม่เราเลยนะคะเราก็ดูแถบของมันค่ะ สีฟ้าคืออะไร สีฟ้าก็คือรับจริง สีแดงก็คือรายจ่ายจริงถ้าแบบนี้ระยะปลอดภัยค่ะระยะปลอดภัยถึงไม่มีตังแต่ปลอดภัยนะเพราะว่ารายรับยังสูงกว่ารายจ่ายนะท่านก็จะคลิกปิดบัญชีประจำปีได้ถึงแม้ท่านไม่มีเงินนะคะนะนะคะ ก็เลยบอกว่าไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์สำคัญยืนหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะทำแผนท่านมาดูเงินก่อนคลังดูเงินก่อนแล้วก็แจ้งเขาไปว่ามีเงินอยู่เท่านี้นะแต่ละกองนะ แล้วก็ไปวางแผนมาว่าจะทำอะไรเท่าไหร่นะคะซึ่งภาระก็มาตกหนักที่กองคลังนะคะในการที่จะบอกเขาแจ้งเขานะคะนะขั้นตอนระเบียบอย่างเงี้ยแต่เราจะบอกว่าเออหนูต้องทำพัสดุต้องทำก็แต่ละกองเขาทำ QR ทำมาแล้วอ่ะมันไม่ใช่หลักนะคะตามระเบียบพศ256ก็บอกแล้ว1แต่ละกองต้องยื่นขอเบิกมานะคะแต่ในการยื่นขอเบิกกองคลังเป็นผู้รวบรวมกองคลังก็ต้องท่านก็ต้องดูว่ามีเงินหรือไม่ท่านก็ต้องบันทึกข้อความแจ้งเขาไปก่อนนะคะนะเพราะนั้นมันก็วกมาที่กองคลังอยู่ดีนะคะเราไม่ได้ทำตามใจ ที่แต่ละหน่วยงานภายในทำมาแต่เราต้องดูเงินของเราว่ามีเพียงพอในการจัดทำโครงการกิจกรรมหรือไม่นะคะนะ ชิ้นแรกก็เป็นชิ้นสรุปและชิ้นนี้ชีวิตรอดท่านก็ปิดบัญชีได้นะคะ ชิ้นถัดไปนะคะซึ่ง ไฟล์เปรียบเทียบนะคะ นะคะก็มาแล้ว นะว่าตะกี้ตกใจอยู่นะคะก็กราฟก็เหมือนเดิมค่ะถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน เนาะแล้วก็คลิกเปลี่ยนชนิดแผนภูมิ ค่ะแบบเนี้ยค่ะ หนูจะแบบเนี้ย หนูก็กดตกลงนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะเราก็เปลี่ยนได้นะคะ มันก็จะวาร์ปมาให้เราเองค่ะ ด้านบนนะคะเปลี่ยนแผนภูมิก็คือที่ด้านบน ถ้าต้องการเปลี่ยนสีพวกนี้เราดับเบิลคลิก แล้วเราก็มันจะมีชุดอยู่เนาะ กล่องแบบนี้จะเอาทรงไหนค่ะก็เลือกเอาเติม จะไม่เอาสีนี้ เติมนะเอาเติมทึบ จะไม่เอา จะเอาสี เหลือง ค่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองประมาณนี้เนาะนะคะเราก็จะได้นะคะ ปรับได้นะคะไม่ยากหรือว่าพวกเราหนูไม่อยากยุ่งกับครูก็แล้วแต่นะคะที่ทำไว้ให้นะคะเราก็มาดูเหมือนเดิมค่ะก็ชีตก็ ตารางก็จะถอดมาแล้วว่าประมาณการก็คือเท่านี้นะ รับจริงก็คือช่วงนี้นะดีแล้วก็ตอนเนี้ย ที่รับอะมันเท่าไหร่อะกับ รับจริงอะกับรายรับมันเป็นเท่าไหร่คะ นะดูค่ะ ตั้งไว้รายได้จากเอ4.5 ล้าน ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่ชีวิตครูรุ่งริ่งอะค่ะตอนนี้ ได้มาแค่ 1.56% อันนี้คือเปอร์เซ็นต์นะอัตราร้อยละนะคะ นะ เพราะว่า อะไรบอกแล้วว่า รายได้รังนกหายชีวิตครูรุ่งริ่งตอนนี้ค่ะเช็คทุกอาทิตย์เลยชีวิตนะคะ ตอนนี้นายกโกรธครูปูอยู่นะคะบอกไม่มีเงิน นะคะนะคะเราก็มาดูนะคะอันนี้แหละชีวิตของท่านนะคะก็ดูเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ไปวิเคราะห์ได้ว่าปี68เนี่ยเราจะตั้งไว้เท่าไหร่นะคะก็เห็นภาพชัดเนาะไปวิเคราะห์ค่ะ ไปทำสรุปผลงานอะไรของท่านก็แล้วแต่นะก็ใช้ได้หมดเลยเนาะเป็นทางอัตราเปรียบเทียบของกราฟค่ะ ทีนี้ก็เป็นประมาณการรายรับกับรับจริงนะคะดูชีวิตท่านสิ มันเกิดประสิทธิภาพไหมหรือว่าท่านต้องจัดเก็บตั้งไว้เท่านี้นะคะภาษีเก็บเอง นะคะเราก็ไม่ดูปลีกย่อยของภาษีก็ไปดูที่รายรับจริงนะคะว่าต้องเร่งรัดกันจะเก็บภาษีไหมนะคะ ต่อไปก็มาที่กราฟ รายจ่ายจริงนะคะก็ทุกกราฟก็เปลี่ยนกราฟตัวนี้ครูก็จะใส่ตัวเลขและถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ ชุดข้อมูลเราก็ไปดูที่ป้ายข้อมูลนะคะแบบนี้ค่ะ นะดับเบิลคลิกไปนะคะถ้าเราต้องทำอะไร แต่เราบอกว่าหนูไม่เอาหนูเอา auto แบบนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะรายจ่ายจริงก็ไปดูว่าประมาณข้อบัญญัติตั้งไว้เท่าไหร่นะคะและตอนนี้เราจ่ายไปเท่าไหร่นะคะก็จ่ายไปก็ดูแล้วงบกลางก็60กว่าเปอร์เซ็นต์และไตรมาสที่3นะคะงบละกร59% งบดำเนินงาน 44.52 ซึ่งความจริงพวกนี้ค่ะถ้าเราไตรมาสที่3เราควรจะสัก70แล้วไหมนะคะแสดงว่าเราวิเคราะห์ว่าตอนนี้คือเราพูดถึงเรามีเงินก่อนนะคือตอนนี้ วิเคราะห์ดูแล้วว่ารายจ่ายเนี่ยค่ะ มัน ยัง ยังไม่เป็นที่น่าพอใจคือยังไม่ได้เกินครึ่งก็คือไม่ได้เกิดประสิทธิภาพในเรื่องของการจ่ายตอนนี้กับการที่ตั้งไว้เพราะตั้งไว้ตั้งแต่17 ล้านแต่จ่ายไปแค่ 7 ล้านเองแสดงว่า ท่านต้องไป ให้แต่ละหน่วยงานไปตรวจสอบแล้วว่าเอ้ยทำไมโครงการออกช้าค่าใช้สอยทำไมออกมาน้อยจังนะคะนะอันนี้ก็ท่านก็ไปวิเคราะห์นะคะว่า เกิดจากอะไรนะคะลงทุนตั้งไว้10 ล้านเอ๊ะได้แค่ 29.18% แบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะผู้บริหารท่านต้องไปดูแล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไมโครงการถึงไม่ออกนะคะของปูบอกเลยไม่มีช่าง <laughs> โครงการไม่ออกแล้วก็ตังค์ไม่มีด้วยนะคะซึ่งมันคือปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ก็คือ1ไม่มีผอปัจจัยภายในก็คือผอของช่างเราก็ไปวิเคราะห์ SWOT ของเราว่ากันไปเนาะในการจัดทำผลงานนะคะเราก็ดูต้นหนุนก็ 56.59% นะคะก็เพิ่งมานิดเดียวแสดงว่า ตั้งข้อบัญญัติไว้สูงไปถูกไหมคะก็มาไตรมาสที่3และเรายังไม่ ใช้จ่ายเนี้ยยังไม่ได้เกินเป้าเลยตามข้อบัญญัตินะคะที่บัญญัติที่ตั้งไว้นะคะเราก็มาดูกราฟนะคะอันนี้นะเราก็เสนอผู้บริหารได้ก็จบแบบนี้ค่ะนะ ก็คิดว่าไฟล์2ไฟล์ก็ เป็นประโยชน์กับพวกเราองค์กรและก็ประชาชนนะคะนะประโยชน์กับพวกเราในการจะทำผลงานประโยชน์ต่อผู้บริหารก็ในการเสนอเงินว่ามีไหม นะคะดูงบประมาณดูตังรายรับรายจ่ายเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ที่สำคัญกองคลัง ท่านดูชีต ไฟล์กราฟแสดงรับจริงจ่ายจริงของท่านให้ดีชีวิตของท่านเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ไอ้แท็บ สีแดงเนี่ยค่ะ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้สีแดงเนี่ยพุ่งมาด้านบนนั้นชีวิตท่านจบเฮนะคะปิดบัญชีไม่ได้ท่านต้องไปยกเลิกสัญญาโครงการต่างๆทิ้งไปนะคะนะเมื่อนั้นท่านจึงจะคลิกปิดบัญชีได้เพราะนั้นตรวจสอบซะแต่เนิ่นๆนะคะแล้วก็อย่าลืมก่อนที่เดือนกันยายนนะซึ่งเดี๋ยวระบบมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะก็ อย่าไปกระจุกนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะรองรับ New Era S เนาะนะคะแล้วก็พวกเรามันใช้เข้าไปเยอะนะคะไม่รู้เป็นไงพอไตรมาสหลังแล้วมันจะ ทำกันเป็นอะไรนะคะแสดงว่าพวกเราไม่ได้ไปทำตามแผนไหมนะคะหรือว่าไม่มีเงินไหมนะคะอันนี้เราก็ไปวิเคราะห์นะคะ SWOT ของพวกเรานะคะความเสี่ยงเกิดจากปัจจัยอะไรนะคะเราก็ไปดูตามข้อเท็จจริงนะคะองค์ประกอบเนาะในการวิเคราะห์นะคะ ก็สรุปได้แล้วใช่ไหมคะว่า ไฟล์ไหนที่สำคัญที่สุดนะคะเดี๋ยวค่อยมาต่อเมื่อฟังคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวมาต่อ ตอนที่เจอการอบรมนะคะ ก็ไฟล์ตัวเนี้ยก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับพวกเราครบถ้วนนะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ก็สวัสดีค่ะ